มาถึงอีกหนึ่งตัวกันบ้างดีกว่าที่เกมอยากจะมารีวิวต่อเนื่องกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกัน สี่ ตัวทีเดียวเลยนะฮะ แต่ตัวที่ สอง ที่เกมจะรีวิววันนี้เนี่ยเป็น plernarie Milky Makeup Remover Lotion นะฮะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าอยากจะ present มากๆนะครับ แล้วก็อยากจะนำเสนอมากๆ เพราะว่าเป็น Makeup Remover ตัวเดียวที่เกมใช้มาแล้วไม่แสบหน้านะฮะ ซึ่งตัวนี้แหละ คือตอนแรกเกมก็กังวลว่าถ้าหลังจากเราใช้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับผิวหน้าเราไหม เพราะว่าหนึ่งเลยคือปัจจุบันทำงานที่ต้องใช้หน้าตลอดเวลา เรียกได้ว่าคือเครื่องสำอางเนี่ยติดต้องติดหน้าแทบทุกวันเลยนะครับ ฉะนั้นเราจะซีเรียสมากๆกับเรื่องอ่าเมคอัพหรือเครื่องสำอาง หรือแม้กระทั่งโฟมล้างหน้าต่างๆเนี่ยเราจะต้องซีเรียสเป็นพิเศษเลย แต่เชื่อไหมครับว่าเจ้า Milky Makeup Remover Lotion ตัวนี้เนี่ยแหละ คือหลังจากที่เกมลองใช้วันนั้นปุ๊บนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคือพอเช็ดเสร็จแล้วเนี่ย เชื่อไหมว่าอย่างบางทีเราแต่งหน้าคิ้วบริเวณคิ้วที่เราต้องเขียนคิ้วหรือว่าช่างแต่งหน้าแต่งให้เนี่ย คือทั้งหน้าสะอาดเหมือนล้างหน้าเลยนะครับ อ่า นี่คือความประทับใจแรกที่เกมได้ลองใช้เจ้าตัวนี้เลยนะครับ อ่า ให้เห็นชัดๆก่อนนะครับ เกมให้เห็นเนื้อครีมด้วยนะครับ ซึ่งเนื้อครีมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเนื้อครีมจะคล้ายๆกับ Whitening Facial Foam แต่ว่าจะละเอียดกว่านะฮะ นี่เนื้อครีมจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็น Milk Lotion นะครับ หลายๆคนน่าจะแบบอาจจะเคยเห็นของยี่ห้ออื่นก็มีนะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยพิเศษจริงๆ ตรงที่เกมรู้สึกประทับใจตรงที่เนื้อครีมของเขาเนี่ยครับ คือมันจะไม่แตกตัวแบบ คือบางบางโลชั่นบางตัวครับ มันจะมันใช่ไหมแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่มัน แล้วก็ที่สำคัญคือพอเช็ดปุ๊บเนี่ย มันจะรู้สึกเย็นๆ มันจะรู้สึกเย็นๆหน้า แล้วก็ อ่า ตัวนี้คือจะทำความสะอาด คือเช็ดครั้งเดียวอ่ะ หน้าคือหน้าสะอาดเลยนะครับ ตรงนี้คือเกม เกมแบบ confirm ได้เลยว่ามันโอเคมากๆนะครับ ถ้าใครที่ใช้เป็นพวก Milky Lotion ที่เช็ดเครื่องสำอางอยู่แล้วเนี่ย ยังไงตัวนี้ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Milky Lotion ที่ที่เกมรู้สึกว่าให้ ห้า ดาวเลยนะครับ ดีที่สุดที่เกมเคยใช้มา เพราะปกติแล้วเกมก็ต้องใช้โทนเนอร์ ใช้พวก Milky Lotion ของยี่ห้ออื่นๆที่ผ่านมาเช็ดอยู่แล้ว แต่พอเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ปุ๊บนะ รู้สึกประทับใจมากๆ แล้วที่สำคัญ อีกหนึ่งความพิเศษของเขาเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย อ่า เห็นไหมครับ เจ้าตัวตัวนี้แหละนะครับ เป็นตัวเดียวเลยที่เกมรู้สึกว่าเป็น Whitening นะครับ คือ คือพอเช็ดหน้าปุ๊บเนี่ย หน้าจะรู้สึกขาวใสด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เช็ดเครื่องสำอางออกอย่างเดียว แต่ยังบำรุงผิวหน้าพร้อมกันเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมที่เรียกว่าเป็น milky ด้วย ก็คือส่วนผสมที่มาจากนมนะฮะ แล้วตัวนี้เนี่ยรับรองว่าถ้าคุณใช้แล้วเนี่ย คุณจะต้องประทับใจเหมือนเกมอย่างแน่นอน เพราะว่าหน้าของคุณจะดูใสแล้วก็ขาวขึ้นทันทีที่คุณเช็ดหน้าออกเลยนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับตัวนี้ด้วย Milky Makeup อ่า Remover Lotion จากเพลินนารีด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆของเพลินนารีกันต่อเลยดีกว่าครับ